รู้หรือไม่ว่า 1 วันใน Wonderland เราควรทำอะไรมั่ง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปชมกันครับผม สิ่งแรกที่ต้องทำอย่างแรกสุดเลยก็คือการ เช็คอินประจำวันนั่นเองครับผมนะในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีให้เช็คอินนะครับผม แล้วก็ในแต่ละเดือนเนี่ยนะฮะจะมีเช็คอินอยู่ทั้งหมด 28 อันนะครับผมแต่เดือนหนึ่งมี 30 วันเนาะสามารถพลาดได้ 2 วันนั่นเองนะครับผม นะฮะแล้วก็จะมีของเยอะแยะมากมายนะฮะในส่วนตรงนี้ก็เช็คอินไปแต่ละวันนะครับผมอย่าลืมว่าผมทั้ง 2 ตัวละครนั้นเนี่ยจะต้องทำการ นี่ครับผมเช็คชื่อนะครับผมทั้ง 2 ตัวละครนะฮะเพราะว่าเพชรที่ได้เนี่ยครับผมมันจะเชื่อมต่อทั้ง 2 ตัวละครเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถได้เพชรในตัวละครที่ 2 เพื่อไปให้ตัวละครที่ 1 ได้นั่นเองครับ ต่อไปนั่นคือการเปิดกล่องครับผมกล่องข้างบนนี้ครับผมจะสามารถเปิดได้ครับผมถ้าเราเปิดไปเยอะแล้วเนี่ย จะคูลดาวน์ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเก็บได้ทั้งหมด 3 กล่อง 3 1 3 3 2 6 3 3 9 9 ชั่วโมงผมมาเปิด 3 กล่องนั่นเองนะครับผมอย่าลืมครับผมทำทั้ง 2 ตัวละครด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเปิดกล่องได้เพชรเนี่ยจะสามารถแชร์ไปยังอีกตัวหนึ่งได้นะครับผม ต่อไปก็คือการลง PVP นะครับผมซึ่งเนี่ยกล่องเนี่ยนะฮะจะรีทุกๆ 8 ชั่วโมงต่อ 1 กล่อง มีทั้งหมด 3 กล่องก็คือ 24 ชั่วโมงครับผมทั้ง 2 ตัวละครควรมา PVP ครับผมไม่ใช่แค่ตัวละครหลักตัวละครเดียวนะฮะต้องทำทั้ง 2 ตัวละครนะครับผม เช่นตอนนี้นะฮะผมก็ตีไปนะครับผม เวลาชนะเนี่ยครับผมก็จะได้กล่องมาครับผมกดเปิดเห็นไหม ได้เพชรด้วยครับผมซึ่งจะแชร์ไปยังอีกทั้ง 2 ตัวละครเลยนะครับ ต่อไปนั่นก็คือการประลองทีมนั่นเองครับผมซึ่งจะจัดในวันอังคารวันพฤหัสบดีวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มนะครับผม ก็เข้าไปยังที่ อาคารรัฐสภาของเมืองเวลลิงนะครับผมในชั้นที่ 2 นั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะครับผมเวลา 1 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มนั่นเอง ต่อไปก็คือการประลองเดี่ยวนั่นเองครับผมซึ่งสมัครข้างๆประลองกลุ่มเลยนะฮะจะดูชื่อ NPC เลยนะครับผม ก็การประลองเดี่ยวเนี่ยจะจัดเวลา 1 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มเงื่อนไขก็คือเลเวล 10 นะครับผมแล้วก็อาคารรัฐสภาชั้นที่ 2 ของเมืองเวลลิงในวันจันทร์แล้วก็วันพุธนั่นเองครับ ต่อไปครับผมก็คือการแข่งขันกิลด์นั่นเองครับผมซึ่งกดที่หน้ากิจกรรมนะฮะก็จะขึ้นมานะครับผมซึ่งจะมีการแข่งขันนะผมในวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มนั่นเองครับ ต่อไปนะผมก็คือการประลอง 20 ด่านครับซึ่งจะจัดนะครับผมในชั้น 4 ของเมืองเวลลิงนะครับผมอาคารรัฐสภานะครับผม แล้วก็จะจัดทั้งหมดนะครับผมเวลา 1 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มนั่นเองนะครับผม ชั้น 2 ก็ชั้น 3 ขึ้นไปชั้น 4 ครับ ตรงนี้นะครับผมก็เวลาครับผม 1 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มครับผม ต่อไปเลยก็คือกิจกรรมนะครับผมล่าสมบัติแล้วก็ตอบปัญหานะครับผมซึ่งจะจัดทุกวันนะครับเวลาเที่ยง 6 โมงเย็นแล้วก็ 4 ทุ่มนะครับผมเงื่อนไขคือเลเวล 10 ขึ้นไปใช้คูปอง 1 ใบนะฮะก็กลับไปชั้น 3 นะครับผม นะ GM เขาบอกว่านะฮะจัดที่ชั้น 3 นะครับผมเวลาที่ผมบอกไปเมื่อกี้ นะครับผม ต่อไปก็คือกิจกรรมด่านนั่นเองครับผมกดที่กิจกรรมนะครับผมแล้วก็ถ้ามีคนสร้างด่านก็จะมีขึ้นมานะครับผมถ้าไม่มีคนสร้างเราสร้างเองก็ได้นะครับผมจะเป็นทั้งหมดนี้เลยนะครับผมก็ สามารถลงได้ครับผมอันแรกคือจำกัดเลเวล10ครับผม20 30 40 40 แล้วก็ 50นะครับผมเวลาลงแล้วเนี่ยเวลาจบแล้วก็จะได้ของด้วยครับผมตอนนี้เราเลเวล18ก็คงจะสร้างได้แค่นี้นะฮะแต่ว่าไอ้ดัน 20 ก็ได้ของดีอยู่เหมือนกันนะฮะพอลงแล้วเนี่ยจะได้เพชรม่วงด้วยนะครับผมซึ่งเนี่ยจะเป็นเพชรในส่วนตรงนี้นะฮะเอาไปใช้ในไอเทมมอตรงนี้ได้ครับผมตอนนี้ยังไม่อัปเดตมานะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่กิจกรรมนะฮะกิจกรรมของตระกูลโยโย่นะครับผมก็คือเข้าเวลาเราคนครบแล้วเนี่ยสามารถเข้ามายังด่านได้เลยนะฮะ ก็แต่ละคนเนี่ยก็แยกย้ายกันนะครับผมไปตียังที่ต่างๆนะฮะจะเห็นอยู่ในแผนที่นะครับผมก็เข้าไปร่วมตีได้เลยนะฮะเอาที่มันไม่มีคนอยู่นะครับผม โอเค ผมตีสับปะรดแล้วกันเนาะ ออโต้ไปเลยครับ โอเค ด่านนี้ผ่านแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปข้างบนแล้วกันนะฮะ พี่สาวแอปเปิลนะครับผม ออโต้ไปเลยง่ายๆนะ องครักษ์แอปเปิล <laughs> น่ารักมุ้งมิ้งดีอะเกมเนี้ยมีคนเข้ามาช่วยด้วยนะครับผม สามารถโดดเข้าไปช่วยเพื่อนได้นะฮะ พี่ชายผิวดำไปครับ เรียบร้อย เอ้ายังมาอีกตัวหนึ่งครับแทงไปครับ ชว่าเรียบร้อย ผ่านแล้วนะครับผม แล้วก็ไปรับของได้ครับผมที่ทางออกนะฮะ ซึ่งแต่ละด่านนะผมตั้งแต่ตระกูลโยโย่นะฮะหรือว่า 12 นักษัตรอะไรประมาณนี้นะครับผมทุกอย่างเนี่ยนะกิจกรรมมันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับก็มันจะแบบ เข้าไปตีนะฮะ เข้าไปตีในจุดต่างๆแล้วก็มารับของทางออกนะครับผมคล้ายๆกันนะฮะ โอเค เอาอะไรดีน้ำผักผลไม้แล้วกัน <laughs> ก็จะได้น้ำผักผลไม้นะฮะโอ้นะ SP 70นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แถมสุดท้ายให้นะครับผมก็คือกระแจนะครับผมกระแจคลังสมบัติคุณรู้ไหมว่าดอกไม้เยอะๆแบบนี้มันเอาไปทำอะไรกันนะฮะก็คือเวลาใช้เนี่ยครับผมจะใช้ไม่ได้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวจะมีช่วงกิจกรรมนะผมจะมี เขาเรียกว่ามันจะขึ้นว่าอีเวนต์กิจกรรมขึ้นมานะครับผม แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นมาเพราะว่าน่าจะยังไม่อัปเดตมานะครับผมจะเป็นกิจกรรมในส่วนของตีปลาหมึกนั่นเองครับผมหรือว่า กุญแจเนี้ยนะฮะมันอาจจะเรียกว่า Octopus Key นะครับผมนั่นคือกุญแจปลาหมึกนะครับผมแต่อีเวนต์นี้ยังไม่เข้าเลยนะครับผม ก็รอช่วงอัปเดตใน patch หน้าละกันนะครับ